Blanc, rouge.
วันนี้เป็นวันเกิดป๊าป๋า
Pourquoi j'ai fait bleu, rouge?
ลูกสาวคนงาม
C'est bleu, blanc, rouge, hein.
Ouais, je sais.
เตรียมวาดรูปแต่งหน้าตาของกล่องของขวัญไว้ให้ปะป๊า ปะป๊าเลิกงานมาประมาณ 4 โมงเนาะ 4 โมง 4 โมงครึ่ง นี่คือกล่องของขวัญ ซึ่งปะป๊ายังบ่ฮู้ว่าแม่เตรียมของขวัญไว้ให้ โอ้โห บักใหญ่โตโมโหลานพี่น้อง ของขวัญก็ได้
Pour l'instant, je vais faire un truc.
อันนี้ก็ไอ้เอนโจเนาะ เพื่อนของไอ้ปั้นโชค แต่ไอ้ปั้นโชคก็ทิ้งเพื่อนไปละ ไปงานวันเกิด
Vas-y. Vas-y, moi, ouais. Ah, vas-y.
รอว่าป๊าป๊ากลับมาจะเซอร์ไพรส์ไหมหนอ เพราะป๊าป๊าบ่ฮู้ว่าแม่เตรียมของขวัญไว้ให้
En gros, on va faire un coloris la boîte du cadeau d'anniversaire de papa, parce que c'est aujourd'hui.
อันนี้คือที่เอื้อยดาวดีเพิ่นเขียน เพิ่นว่า สุขสันต์วันเกิดเนาะ เพิ่นไว้ให้ป๊าป๊าเพิ่น มีรูปหัวจอกหัวใจ หลานน้อย หลานชายก็มาตกแต่ง พู้นมาเบิ่งดู โอ้โห สวยจังเลยพี่ ทำไมวาดสวยอย่างนี้ เดี๋ยวป้านุชจะส่งให้ป๊าป๊ามาม่าดู
Enzo, c'est toi qui as le blanc?
Ah oui.
ผู้บ่าวน้อยคนนี้คือลูกครึ่งไทย
Mais dans pas longtemps, j'ai fini le bleu. Après, tu me le redonnes parce que
ไหนพี่ให้ดูหน้าชัดๆหน่อยครับ สวยไหมลูก โอ้โห สมาหล่อแท้ ดูดิ ดูลูกครึ่งไทยคนนี้สิ หน้าใสมองมอง ส่วนลาวน้อย อันนี้ลาวน้อย เอื้อย หันมาดูลูกหล่ะ
Ah, moi, je peux pas tourner le carton.
โน เอื้อยดาวดีนะหันมา ให้เห็นหน้าเอื้อยดาวดีชัดๆแน่ โอ้ เอื้อยดาวดีก็งามคือกัน
Tu peux me redonner?
มีแต่คนงามๆ เด็กน้อยหมู่นี้ ย่องเอาแน่พี่น้องเอ้ย คันบ่ย่องแล ความตื่นเต้นของพวกก็บ่ค่อยมี คันย่องแลไคแน่ พอมีความตื่นเต้น ตั้งอกตั้งใจ โอ้ยเนาะ หลานชายก็ตั้งใจพอหลานชาย พู้นน่ะ บ่ยอมเสียชาติเกิด วาดรูปก็ได้ให้เป็นนั่น ให้เป็นสีของธงชาติอีก โอ้ย จะแม่น
Vas-y.
Oh.
Wow.
สงสัยย้านคนบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นสัญชาติฝรั่งเศสคือสิแม่นเนาะ จะแม่นแต่อ้ายขี้ดื้อบ่อยู่มื้อนี้อ้ายปันโชคไปแหละ กันซั่นน่ะป่วน
T'as blanc?
Non, oui, attends, je fais ça.
Ok.
Tiens, le rouge.
Merci.
เอ้ยดาวดีคนงามเด้เอ้ยดาวดีเฮ็ดหยังลูกล่ะเอ้ยดาวดีวาดรูปหยังลูก
Un truc.
Ah non, ça c'est.
ถ้าเบิ่งแต่ว่าป้าป๊ามาสิตื่นเต้นอยู่บ่เด้ลูกสาวตั้งอกตั้งใจปานนี้
Doré.
อุบไว้ก่อนว่าอิหยังคือของขวัญวันเกิดเนาะเอาไว้ให้เพิ่นมาตื่นเต้นเอาเองเพิ่น ลูกสาวกกแม่นี่
Ouais, enfin. Oh là là, faire un truc trop stylé. Alors. Ah, je suis point. Bon.
โอ้โหตั้งใจขนาดพี่น้องเอ้ยของขวัญวันเกิดพ่อ เตรียมเฮ็ดไว้ให้ป้า
Hop,
ป๊า
hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Orange.
ผู้บ่าวโคราชเนาะอันนี้หนุ่มน้อยชาวโคราช เอนโซสวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับยัง
Toi, j'ai dit ça?
ตัว est-ce que t'as dit สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
Quand?
แม่น้องตุสตรีท
Ça va dit cap.
ไหว้ด้วยทุจ้าด้วยสวยๆไหว้สวยๆไหว้เป็นไหม งง <laughs> เวลาแม่พูดภาษาไทยด้วยทำไมหนูฟังรู้เรื่องลูกทำไมป้าพูดด้วยหนูฟังไม่รู้
Quoi? C'est quoi? C'est quoi?
Pourquoi quand ta maman qui parle thaï, tu comprends des choses? Avec moi, tu comprends pas. Hein?
Parce que tu parles trop compliqué.
<laughs> ดาวดีล่ะทุจ้าหรือยังลูก
Ça va, dit.
ว้าล่ะหันหน้ามาดีๆหันหน้างามๆแล้วสบายดีงามๆเร็ว โอ
Non, je fais quelque chose d'important.
้ ฝน
Sinon, l'humanité va mourir.
โอ้ ลูกสาวข่อยก็ได้เอาเลยทีนี้น่ะสุจ้างามๆได้ยัง ทุจ้างามๆได้ยังคนเก่ง สวัสดีค่ะสวยๆกันเร็วลูกงามๆ
À qui tu parles?
อะตัว <laughs> กูตามบอกกับไผคนนะ บอกว่าแต่ว่าเว้ากับน้องแม่สิเว้าไทยคันเว้ากับนางแม่สิเว้าภาษาลาวเนาะพี่น้องโอ้ยจะเหม็นศาสตร์คนลายเสื้อศาสตร์ก็สิประมาณนี้แหละ
Ah.
โอ้ตั้งอกตั้งใจทั้ง คู่เลย
Ah, c'est qui qui a le noir?
Hein?
ตั้งอกตั้งใจจังเลยเจ้าของวันเกิดจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหน
Le noir, c'est pas moi.
Attends. Voilà.
พี่เนี่ยยังมีคราบช็อกโกแลตเต็มปากอยู่เลยเนี่ยผู้บ่าวน้อยเนี่ย โอ้ย ลูกสาวกก ถ้าลูกอยู่บ้านให้กวนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ข้อยผู้เป็นแม่ก็ได้ บ่แม่นอิหยังดอก บ่ได้ว่าเห่อของขวัญวันเกิด หรือเห่ออันงานวันเกิดผัวดอก เห่อลูกสาว ประเภทแบบเป็นคุณแม่ที่ค่อนข้างหลงลูก เว้าแบบบ่อายว่าหลงลูกสาวลูกชายพี่น้องเอ้ย ฮักแฮงแพงหลาย เฮ็ดจั่งใดซะ รักแฮงแพงขนาดลูกสาวและลูกชายจั่งว่า
Là et là.
ข้อยน่ะอาจสิบ่คือหมู่ ปั๊มๆเป๋อๆเปิ้นๆ แต่ก็เป็นคุณแม่ที่ฮักลูกแล้วก็เห่อลูกขนาดผู้หนึ่ง ยังว่า โอ๊ย จะแม่นบ่อยากเว้า อ่ะเอื้อย Alors Enjoy, est-ce que Lisa, elle est belle? Elle est belle ou pas?
Non.
Non, elle est pas belle. Et toi, est-ce que t'es beau? Que tu le sens que t'es beau ou pas?
C'est quoi ça?
Y a pas de réponse.
Oui ou non?
ถามไปไม่มีคำตอบให้ คุณมีหน้าที่ถาม แต่ผมไม่มีหน้าที่ตอบ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย Qu'est-ce qu'il y a? เอโรดิตอด
Non, c'est
เพิ่นว่าอย่าหาเว้า เพิ่นว่าอันพื้นเฮือนกับอันน่ะเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นย้านหมู่เข้าใจผิดว่าเพิ่นตด <laughs> Ok, on compris que c'était pied. Ouh là là, mademoiselle. โพน ได้แบบ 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 ลูกสาวหล่าคนงาม Bon anniversaire, à qui?
À moi.
À toi? <laughs> Ah bon?
Ouais.
L'anniversaire, c'est à toi alors, c'est pas à papa alors.
Ah, comme ça, c'est moi qui ai les cadeaux.
Ah ah. Tu veux cet cadeau là? C'est cet énorme cadeau là?
Le téléphone.
<laughs> Pourquoi tu veux le téléphone? T'en as déjà, toi?
Le mien, il est mieux, le téléphone. Le mien, il est mieux que celui de papa.
Ah ah.
C'est bon, c'est les étoiles de chez Wish.
Ouais. โอ้ย เสียดายแต่อ้ายปันโชคบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ คันอยู่นี่ก็ป่วนแหละอ้ายปันโชคนะ
Il est où le vert?
J'ai terminé celui-là.
คันอยู่นี่ก็จอมป่วนแหละอ้ายปันโชคนี่
Il est blanc. T'as fait une maison?
Quoi?
T'as fait une maison?
Ouais. Une grosse maison.
Ah bon?
Ouais, il a fait une maison.
โอ้ย เขียนทีละจิกสองจิก
Voilà, plein de couleurs.
เอ้ย แม่โดดีเฮ็ดหยังลูกหล่ะ
Des feuilles.
Ah bon?
Ouais.
หันหน้ามาก่อนเร็ว หันหน้ามาหาแม่ก่อนเร็วๆ โอ้โถนะ Tout petit minuscule là. <laughs>
Alors.
Alors quoi, mon? Alors quoi, mon grand?
Comme ça.
โอ้สุเพิ่นปาดขนอีหยังมาคือมาพิลึกแท้บาดนี่ฮะ โคราชน้อยขนอะไรมาเยอะแยะเลยพี่ ตั้งอกตั้งใจมากขอบอก ขอบอกว่าแต่ละคนโอ้โหตั้งใจขนาด ไหนมาดูสิ ว้าว c'est magnifique เลยเพิ่นวาดรูป
Mais t'as pris toutes les couleurs. Moi, il me faut une couleur patate.
Patate.
Ouais.
Du rouge.
Mais non, c'est pas les couleurs patates, c'est pas rouge.
De couleur patate. Est-ce qu'il y en a
C'est marron.
Là, il y a du gris.
On va prendre du beige. Non. On va prendre
เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าพี่น้องว่า
Du beige.
คุณป้าป๊ามาฮอดเฮือนแล้ว เห็นลูกๆกับหลานๆเตรียมมันของขวัญวันเกิดให้สิตื่นเต้นส่ำใด
Voilà, c'est des yeux.
พูดไผบ่ย่องข่อยก็สิย่องเองนี่แหละ โอ้ ลูกสาวข่อยคือเขียนตัวหนังสืองามแท้
Tu peux prendre du beige.
C'est bon, j'ai fait papa.
ก็สิประมาณนี้
Vas-y, moi j'ai
เป็นคุณแม่ที่เห่อลูกอิหยังที่ลูกเฮ็ดก็งามไปหมดเนาะหมู่เจ้า เอาพ้อกันคลิปหน้า
Ouais.
เวลาป้าป๊ามาค่อยว่ากันใหม่
Bah, prendre des couleurs.